กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับครอบครัวในชุมชน FAM PLAY SHOWCASE พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับครอบครัวในชุมชน เสริมศักยภาพให้ชุมชนและสังคมมีบทบาทในการสนับสนุนและพัฒนาครอบครัว ร่วมกันทำให้ชุมชนมีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ ปลอดภัย เอื้อต่อกระบวนการเรียนรู้ในการเลี้ยงดู ดูแลสมาชิกครอบครัวทุกช่วงวัย
ต้องขอบคุณตัวอย่างครอบครัว 5 พื้นที่ที่นำมานำเสนอในวันนี้นะครับ ที่สำคัญคือกรมกิจการสตรี โดยเฉพาะยิ่งผู้บริหารของกรมจะนำข้อมูลจากการถอดบทเรียนกันนี้ไปขยายพื้นที่ต่อ เป้าหมายสุดท้ายที่อยากจะเห็นคือครอบครัวสังคมไทย มีความอบอุ่น มีความเข้มแข็ง ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขที่สำคัญคือมีครอบครัวที่อบอุ่น มีครอบครัวที่เข้มแข็ง ขอบคุณครับ
วันนี้เราได้มาทำกิจกรรมนะคะ พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับครอบครัวในชุมชนค่ะ ก็อยากเรียนเชิญนะคะประชาชนทั่วไปแล้วก็ในชุมชนนะคะ เข้ามาทำกิจกรรมในพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับครอบครัวในชุมชนนะคะ เรามาร่วมกันสำหรับเปิดพื้นที่ให้เด็กนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ ทุกช่วงวัยได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในพื้นที่ของชุมชนในแต่ละชุมชนนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ซึ่งในชุมชนเองนะคะเป็นช่วยคิดแล้วทำนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ